หาเงินได้เท่าไหร่ก็หมดเหมือนสามล้อถูกหวยกลับไปจนเหมือนเดิมแล้วไปไม่รอดทำไมคนที่หาเงินเก่งได้เงินมามากมายแล้ววันหนึ่งก็กลับไปจนเหมือนเดิมแล้วทราบไหมครับเป็นเพราะอะไรฮะเพราะเขาไม่เข้าใจว่าเงินเนี่ยถ้าเราอยากจะรวยนั้นทำอย่างไงนะครับเงินไม่ใช่สิ่งที่เราเอาไว้ซื้อสินค้าซื้อบ้านซื้อรถซื้อสิ่งโน้นสิ่งนี้เท่านั้นนะครับเราอย่าลืมว่าเงินนั้นคืออุปกรณ์หรือเครื่องมือของเรานะครับเมื่อเราเข้าใจว่าเงินคือเครื่องมือเนี่ยแต่มันเป็นเครื่องมืออะไรล่ะเราเข้าใจไหมเงินคือสิ่งที่ทำไปสร้างเงินได้บางคนบอกว่าเงินเหมือนทหารทหารออกไปรบเพื่อที่จะหาเงินกลับมานะครับแล้วแต่วิธีการนะครับดังนั้นเวลาที่ท่านมีรายได้นะครับจะมากจะน้อยอย่าลืมบริหารจัดการเงินนะครับบริหารจัดการเงินคืออะไรฮะหาเงินมาให้ได้แล้วก็ใช้เงินให้เป็นนะครับด้วยการแบ่งออมนะฮะแบ่งออมเนี่ยไม่ใช่ออมไว้แล้วก็ตั้งใจที่จะเก็บเป็นสิบล้านยี่สิบล้านนะครับคือทำอย่างเงี้ยเจ๊งแสดงว่าเราไม่เข้าใจเงินนะครับเพราะว่าเงินกระดาษหรือเงินตัวเลขเนี่ยมันจะลดมูลค่าลงทุกปีนะครับให้เก็บไว้พอสมควรนะครับหลายคนบอกว่าสามเดือนหกเดือนหรือปีหนึ่งของค่าใช้จ่ายที่คาดว่าจะเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นทำไงฮะหลังจากที่คุณเก็บได้กันนั้นคุณต้องหาทางลงทุนนะครับและลงทุนที่ดีที่สุดคืออะไรทราบไหมครับลงทุนที่ดีที่สุดก็คือลงทุนในตัวคุณเองนะครับลงทุนในตัวนักลงทุนจะเป็นการลงทุนที่คุ้มที่สุดกำไรมากที่สุดคำพูดนี้คือวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยอ่านหนังสือเอาเป็นเอาตายอ่านทุกวันนะครับเพื่อที่จะเกิดไอเดียใหม่ๆนะครับคนระดับโลกเนี่ยผมเห็นการลงทุนของเขาอะนะฮะอย่างคนที่ทำ Microsoft Bill Gates อย่างเงี้ยเขาก็เป็นนักอ่านเนาะอย่างประธานาธิบดีอเมริกาท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นเก่งมากนะครับรูสเวลต์นะครับก็บอกว่าวันที่ท่านนอนแล้วก็จากไปเนี่ยหนังสือยังแนบอยู่ที่อกของท่านเนี่ยนะครับแล้วก็คนหนึ่งที่เป็นวีรบุรุษของชาวมาเลเซียคือท่านมหาเทโมฮัมหมัดนะครับผมเคยอ่านท่านเป็นนักอ่านตัวยงนะครับอ่านนี้ก็เป็นการลงทุนในตัวเองชนิดหนึ่งนะครับหรือว่าการที่คุณอยากจะใช้ shortcut หรือทางลัดในการที่จะประสบความสำเร็จคุณหา mentor คุณหา consult คุณหาคนที่เขาประสบความสำเร็จดังด้านนั้นนะครับว่าเขามีอะไรดีที่จะแนะนำนะครับอย่างผมเองเนี่ยผมก็เป็น mentor ให้กับพวกเราหลายคนให้กับ consult หลายคนผมสอนมาหมื่นกว่าคนเนี่ยมีคนประสบความสำเร็จหลายร้อยคนนะฮะโครงการเนี่ยนับพันโครงการทั่วประเทศทุกจังหวัดในประเทศไทยผมการันตีเลยว่ามีลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จนะครับเกี่ยวกับการทำอสังหาริมทรัพย์ผมสอน mindset สอน how to นะครับมันมีทั้งเขาเรียกว่า tool set นะครับก็เครื่องมือในการที่คุณจะไปทำมาหากินนะครับวิธีการ skill set ก็คือ how to ที่คุณจะไปทำนะครับที่สำคัญเลยตัวที่ควบคุมทั้งหมดคือเรื่อง mindset นะครับชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นนะครับสร้างขายหลังแรกให้ได้ล้านสร้างเก่งรวยกว่านะครับเทคนิครับเหมาก่อสร้างสำหรับนักลงทุนสอนมาแล้วหมื่นกว่าคนนะครับใครสนใจอยากจะนำเอาไปเป็นทางลัดและลงทุนในตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะครับคุณจะได้เอาเงินตัวนั้น มาต่อเงิน ให้เงินตัวนั้นเป็นอุปกรณ์หรือเป็นเครื่องมือที่จะไปทำเงินในอนาคต แล้วคุณเอาองค์ความรู้นี้ไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือคุณจะไปทำธุรกิจอื่นใดได้หมดนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ทำอาชีพเดียวหรือทำธุรกิจเดียวผมก็ทำหลายธุรกิจทำหลายอาชีพนะครับมันก็ทำให้เรานั้นเติบโตแล้วก็ขยับขยายมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้พวกเราที่หาเงินต้องเข้าใจว่าถ้าเราไม่บริหารจัดการเงิน ไม่สร้างรายได้จากเงินนะครับโอกาสที่เราจะมั่นคงในความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยมันจะหลุดหายไปนะครับระวังนะฮะหาเงินได้เท่าไหร่ก็หมดเหมือนสามล้อถูกหวย คุณอย่าเป็นสามล้อถูกหวยนะครับรีบมาลงทุนในตัวเองด่วนเลยนะครับ